สตาร์ท เสียงนี้ชัดเจนดับเครื่อง เสียงนี้ชัดเจนว่าเครื่องพัง สาเหตุ น้ำเข้าเครื่อง น่าจะเข้าทางซีลปั๊มน้ำครับ แบบนี้น้ำเข้าเครื่อง ต้องรื้อต้องรื้อโอเค เสนอราคารื้อครับ R15 รุ่นเก่า นะตื้อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมีเลยครับ นี่ไง ซีลปั๊มน้ำ เห็นไหมน้ำหมดเลยเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำตัวนี้ เดี๋ยว ชุดดูดลูกปืนนะต้องมี อันนี้เราเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำใช่ไหมเสร็จแล้ว ต้องดูปืนฝั่งนี้ออกก่อนเพื่อจะอัดซีลปั๊มน้ำออกได้ อันนี้ของยามา ของอะไรนะ R15 เอาใส่ตัวนั้นเข้าไป เพื่อแกนให้ผสมน้ำแต่มันมีสาแกน3ไซส์ตัวนี้5ไซส์ กันก็ไปให้ตัวนั้นคลายก่อน ให้ ปากมันขยายพอขยายสุดแล้ว ตอนนี้อีกทีนึงจับปัจจัยนี้ ผ่าตาย ถ้ามีปัจจัยผ่าตาย แล้วก็อันนี้ใช้ไขควงตัวเล็ก อ่ะปัจจัยผ่าตายหรือกิมล็อกก็แล้วแต่นะ ขันเข้าอีกนิดนึงให้มันขยายกันหลุดกันหลุดกันหลุดอีกนิดเดียว ถ้ามัน เนี่ยดูปลาก็ล่างนะโอเคเต็มแล้วยังเต็มแล้ว เห็นไหม เห็นเต็มปลาเลยนะเต็มแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ปลอกรองกันโน ปลอกรองให้ตั้งอยู่บานโน แล้วก็ลองแหวน ใส่น็อต เบอร์19อ่ะทีนี้19ใส่เข้าไปแล้ว ใส่19แล้วก็ แกะกวงตัวเล็กก็ได้แล้วก็กัน ดึงขึ้นมา เสียงขึ้นแล้วป๊อก ไม่ขึ้นก็อักนี่แหละก็หลุด ครับพืดพืด ขึ้นยัง ขึ้นไปมองไม่เห็นนะขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอเคขึ้นแล้ว นะ อันนี้ลูกปืนจะไม่ช้ำจะไม่เสียนะ ติดกัดไหมถ้าติดกัดเราก็เปลี่ยน ถ้าไม่ติดกัดใส่ของเดิมกลับ อันนี้เพราะว่าน้ำเข้าเครื่องนะครับมันก็เลยทำให้ลูกปืนอาจจะมีปัญหา เพราะตัวนี้มันจะแช่น้ำมันอยู่ทีนี้เราก็เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำได้เลย ใช้บล็อกตัวเท่ารูเนี้ยต่อออกไป สุดท้ายอย่างน้อยเบอร์27ก็ล่างนะอย่างน้อยบล็อก7พอแล้ว <laughs> อย่างนั้นบล็อก27เล็กไปนะยังเล็กไป อย่างน้อย27อันนี้ผมใช้บล็อก27โอ้30ไม่ใช่อย่างน้อย27อย่างน้อย30โอ้ยเปลี่ยนแล้ว ล้างให้ใหม่เลย ล้างจุดกลาง ทางซ้ายขวา ต้องจะไป โอ้ตัด เชื่อไหม